วานนี้เวลา 19:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร เพื่อทอดพระเนตรการแสดงบัลเล่ต์เรื่องสวอนเลค เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เป็นการแสดงเปิดงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพครั้งที่ 26 ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงบัลเล่ต์ชุดพิเศษประกอบเพลงพระราชนิพนธ์สายฝน และการแสดงบัลเล่ต์เรื่องสวอนเลคโดยคณะบอลชอยบัลเล่ต์จากสหพันธรัฐรัสเซีย คณะบัลเล่ต์ที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงที่สุดในโลกก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2319 ณ กรุงมอสโก และจัดการแสดงบัลเล่ต์เรื่องสวอนเลคเมื่อปี 2420 เป็นการประพันธ์ดนตรีของคีตกวีระดับตำนาน ปิออต อิลิส ไซคอฟสกี้ และเป็นบัลเล่ต์เรื่องที่ได้รับความนิยมสูงสุด นับเป็นการจัดการแสดงครั้งแรกในประเทศไทย โดยได้รับการสนับสนุนจากประธานาธิบดีแห่งสหพันธรัฐรัสเซีย ที่เห็นความสำคัญของการเพิ่มพูนความสัมพันธ์ และความร่วมมือระหว่างประเทศไทย และสหพันธรัฐรัสเซีย ทางด้านของศิลปวัฒนธรรมที่มีมาอย่างยาวนาน สำหรับงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพ เริ่มจัดครั้งแรกเมื่อปี 2542 เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 5 ธันวาคม 2542 โดยได้สร้างชื่อเสียงให้กรุงเทพมหานคร เป็นศูนย์กลางการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของเอเชีย รวมทั้งเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในการท่องเที่ยว ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เศรษฐกิจ และการให้บริการทางสังคม โดยปีนี้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 7 กันยายน ถึง 20 ตุลาคม 2567 ประกอบด้วยการแสดงบัลเล่ต์ การเต้นร่วมสมัย การแสดงโอเปร่า จากสาธารณรัฐฝรั่งเศส สหพันธรัฐรัสเซีย สหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร สาธารณรัฐอุซเบกิสถาน สาธารณรัฐอิตาลี สาธารณรัฐประชาชนจีน รัฐอิสราเอล และประเทศญี่ปุ่น หลังจบการแสดงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโต ผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เชิญช่อดอกไม้มอบให้แก่วัทยากรและผู้แทนนักแสดง วันนี้เวลา 17:20 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครในการพระราชทานเพลิงศพพลเรือเอกหม่อมเจ้าปูสารสวัสดิวัฒน์ซึ่งถึงชีพิตักษัยเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2567 ด้วยทรงชราภาพสิริพระชนษา 94 ปีโอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จในการนี้ด้วย พลเรือเอกหม่อมเจ้าปูสารสวัสดิวัฒน์เป็นพระโอรสในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระสวัสดิวัฒนวิสิทธิ์ประสูติแต่หม่อมเร่สวัสดิวัฒน์ณอยุธยาเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2472 เป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชทรงสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเซนต์คาเบรียลและคณะแพทยศาสตร์บัณฑิตจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลทรงเข้ารับราชการตั้งแต่ปี 2505 โดยทรงเป็นนายแพทย์ศัลยกรรมโรงพยาบาลทหารเรือกรุงเทพกรมแพทย์ทหารเรือ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าและนายแพทย์ประจำสำนักกองบัญชาการทหารสูงสุด ปี 2534 ทรงเป็นราชองครักษ์พิเศษต่อมาทรงได้รับพระราชทานพระยศทหารพลเรือเอกเป็นกรณีพิเศษและทรงเป็นนายทหารพิเศษประจำกองบังคับการกรมทหารราบที่ 3 รักษาพระองค์กองนาวิกโยธินหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ทั้งนี้ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ในพระบรมมหาราชวัง ณ มณฑปพระกระยาสนานพลเรือเอกหม่อมเจ้าปูสารสวัสดิวัฒน์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเป็นลำดับที่2ในการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายน้ำอภิเษกที่พระหัตถ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และระหว่างที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับเหนือพระที่นั่งอัฐทิศอุทุมพรราชอาสน์ณพระที่นั่งไพศาลทักษิณพลเรือเอกหม่อมเจ้าปูสารสวัสดิวัฒน์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายน้ำอภิเษกณทิศบุรพาหรือทิศตะวันออกเป็นทิศแรก พลเรือเอกหม่อมเจ้าปูสารสวัสดิวัฒน์ทรงสมรสกับหม่อมนวลศรีสวัสดิวัฒน์ณอยุธยาสกุลเดิมวีรบุตรมีบุตรธิดารวม2 คน